วันนี้อากาศดีค่ะ ก็เลยว่าจะพามิลลี่จินส้มแล้วก็สนุกสนานไปเดินเล่นแถวบ้าน แล้วก็อยากจะโชว์บรรยากาศของประเทศอังกฤษในช่วงนี้หลังจากช่วงของเทศกาลคริสต์มาสให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ
Ready, Millie? Okay, let's go. ปลาจิ้นส้ม
วันนี้อากาศดีนะคะ หลายๆครอบครัวก็เลือกที่จะออกมาเดินเล่นในวันนี้กัน กิจกรรมที่คนที่อังกฤษเขาทำกันส่วนใหญ่ ถ้าเกิดว่าเป็นวันที่อากาศดีแบบนี้เนี่ย ก็จะเป็นการเดินป่าแบบนี้ละค่ะ บริเวณใกล้บ้านก็จะมีป่าให้ไปเดิน บางที่ไปได้ฟรีไม่ต้องเสียค่าจอดรถนะคะ เหมือนพาร์ควันนี้ที่ไปกัน
มิลลี่บอกว่าจะพา
Okay.
ไปดูน้ำตก น้ำตกอะไร เป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะสวยแค่ไหน เป็นน้ำตกเล็กๆค่ะ ไม่ได้เป็นน้ำตกใหญ่ๆ นี่ข้างหลังนะคะ เป็นน้ำตก ยิ้มหวานหน่อย <laughs> กลัว กลัวน้ำตก พาแม่มาดูน้ำตกแล้วกลัวน้ำตกเหรอ เนี่ยนึกออกละเวลามาเดินป่าอย่างเงี้ย สมัยที่อยู่เชียงใหม่นะคะ พาเด็กๆเดินป่าแถว ดอยอินทนนท์เนี่ยก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้แหละ แต่ที่นี่เขามีหลายที่ให้เดิน จะพาหมาไปเดินเล่น อ่ะมิจินส้มระวังลูก นี่ถ่ายไป ถ่ายไปเดินไปก็ต้องเดินระวังนะว่าพื้นมันลื่นเหมือนกัน มิลลี่บอกว่ามีน้ำตกอีกอันหนึ่ง จินส้มสำรวจ สำรวจใหญ่เลยไม่รู้อะไรเป็นอะไรก็สำรวจไปหมดเลยป้าจินส้ม ช้ากับจินส้มเนี่ยค่ะ ไม่ยอมเดินไปไหน มิลลี่เป็นคนนำทางเพราะมิลลี่มาบ่อยรู้ทาง แม่ไม่รู้ทางอ่ะจินส้มมาแล้วลูกป่ะ บทจะไวก็ไวนะ บทจะช้าก็ช้านะเนี่ย อันนี้เป็นน้ำตกอีกอันหนึ่งนะคะ ใหญ่กว่าเมื่อกี้หน่อยนึง อันนี้มีทางเดินให้ขึ้นไปอีกฝั่งหนึ่ง เราไม่แน่ใจว่าเราจะเดินหรือเปล่าน้ำเชี่ยวๆเหมือนกันนะคะ อยากจะบอกว่าเป็นการเดินที่ลำบากลำบนมากเลย เพราะว่า <laughs> มันเป็นโคลน นี่ดูเท้าแบบ เป็นโคลนเต็มเลยอะไม่ไหวละ daddy <laughs> daddy มีหมาสองตัว เราต้องหอบมิลลี่ด้วย โอ้โห ระวังนะล้มนี่คือพลาดเลยล้มกันหมดเลยทั้งครอบครัว <laughs> ว่าทำไมจะต้องมาเดินป่าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเนาะ เพราะว่าแถวนี้เขามีที่เดินป่าเยอะ ทำไมต้องมาลำบากลำบนขนาดนี้ แล้วก็เวลาแดดออกทุกคนก็จะมีความรู้สึกว่าฉันจะต้องทำอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ย แต่ช่วงนี้จะไปช้อปปิ้งไปร้านกาฟงกาแฟอะไรก็ไม่ได้ไง ก็มาต้องมาเดินป่า โอ้ยเหนื่อย เดินป่าก็จะเป็นสภาพนี้นะคะ อากาศก็ เย็นค่ะ แต่ก็ไม่ได้เย็นมากมายอะไร เพราะว่าแดดออกวันนี้ ต้องเดินระวังนี่ก็ใส่รองเท้าบูทมา มิลลี่เดินป่าเก่ง ชอบมาเดินชอบสำรวจธรรมชาติ หลายๆที่เงี้ยค่ะ เขาก็จะไม่สร้างบ้านเนาะ เขาจะมีเป็นป่าให้คนได้มาเดินเล่นกัน ออกกำลังกาย เพราะคนที่นี่เขาก็จะนิยมมีหมาอย่างเงี้ย มีหมาเป็นคู่ๆอย่างเงี้ย แต่ว่าของเรามีมาตั้งแต่อยู่เมืองไทย ตอนที่อยู่เมืองไทยก็ไม่รู้จะเอาพาไปเดินที่ไหน แต่ว่า อยู่ที่นี่มีที่เดินเยอะนะ แต่ว่าสองตัวนี้ยัง ตื่นเต้น ยังไม่รู้ว่าจะต้องแบบ ทำตัวยังไง <laughs> ก็เลยนานๆที แต่ว่าวันนี้มาไม่ไกลบ้านมาก ก็เลยพามาเดินเล่นกันได้ อันนี้ดีหน่อยเขามีทางเดินให้ โอ้ เมื่อกี้ เดินไปหยุดหายใจไป กลัวล้ม <laughs> มิลลี่ล้มไปรอบนึง สวยดี เป็น แสงแดด สภาพกางเกงมิลลี่ อู้ ใส่กางเกง ตัวโปรดมา ต้องพูดเบาๆ เพราะว่าเดี๋ยวจะเสียใจ ใส่กางเกงตัวโปรดมาแล้วก็ถุงเท้า สายลุง เลอะหมดเลย ของสภาพของแม่ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ ไป ไม่เป็นไรซักได้ ซักได้ หัวเราะออกละ หัวเราะออกละ นี่ บรรยากาศวื้อ มิลลี่เป็นไงคะ ชอบเดินป่าไหมคะ
No.
<laughs> ทำไมคะ เพราะอะไรคะ
Because I don't like to get my feet, my toes cold because I want to really go home.
ปกติก็จะชวน โอ้ วันนี้อากาศดีมาเดิน ทำมาเป็นพูด พอเดินข้ามสะพาน อันนี้เบาๆหน่อย เมื่อกี้น้ำตกมันไหลแรงไปเนาะ น่ากลัววันนี้ ว่าประมาณเนี้ย เป็นคลองเล็กๆอย่างเงี้ย ก็โอเคอยู่แหละ
What time is it, Mister Wolf? One, two, three, four. What time is it, Mister Wolf?
One o'clock.
What? What time is it, Mister Wolf?
Dinner time. One, two, three, four, five. What time is it, Mister Wolf?
Dinner time!
Okay, you turn round and catch me then.
<laughs> Feet are very muddy.
Hates getting muddy. He hates muddy. He just wants to look beautiful all the time. He hates having
ใกล้จะถึงรถแล้วค่ะ เราเดินมาจนถึงสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศ หน้าหนาว winter หลังจากช่วงของเทศกาลคริสต์มาส เมื่อวาน Boxing Day โอ้ย อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้แดดออกทุกคนก็เลยออกมาเดินเล่น ดูซิสวยจังเลย ถึงแม้ต้นไม้จะไม่มีใบไม้ จินส้มสนุก สภาพจินส้มสนุกก็จะมีเท้าดำๆแบบนี้ เดี๋ยวเราต้องหาทางออกกันว่า เราจะล้างรถยังไงนะคะ เอ้ยไม่ใช่สิ เราจะขึ้นรถยังไง ล้างเท้ายังไงขึ้นรถ เพราะว่าสภาพรองเท้าแต่ละคนดู โอ้โห โอ้โห สภาพแบบนี้นะคะ จะขึ้นรถกันยังไงเนี่ย ขอบคุณที่ติดตามรับชม ก็จะมาอัปเดต ชีวิต <laughs> เรียกว่าอะไร ชีวิตต่างแดนนะคะ ให้เพื่อนๆได้ชมกันอยู่เรื่อยๆเนาะ วันนี้ขอบคุณติดตามรับชม ชื่นชอบ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe Follow ผ่าน Facebook ของ Mommy and Milly ด้วยนะคะ เย็บผ้าเราก็ยังเย็บผ้ากันอยู่ <laughs> ขอบคุณติดตามรับชมไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ